ทีนี้ประเด็นในเรื่องของโพงพางที่ เมื่อวานเนี่ยมี ผู้ไปแจ้งความนะครับผม แล้วก็ประมงแล้วก็ เจ้าท่าตำรวจน้ำเนี่ย โดยกล่าวหาว่า ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็อยากจะเรียนข้อมูลความเป็นมานะครับว่า พวกผมไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มมาใหม่ๆเนี่ย ก็มี ก่อร้องเรียน มีเสียงเรียกร้องมา จากหลายๆส่วนโดยตลอด นะครับ ให้เจ้าหน้าที่ที่ รับผิดชอบตามกฎหมายเนี่ยนะครับประมงเจ้าท่าเนี่ย ไปดำเนินการ นะครับในเรื่องของการสั่งตัวเนี้ย นำไปประกอบ ในเรื่องของ การแจ้งความร้องทุกข์เพื่อที่จะนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นะครับ ก็ปรากฏว่าพอประมงออกคำสั่งเนี่ยนะครับ ท่านสสเดชอิศขาวทองนะครับก็ได้ เสนอตัวเข้ามาเพื่อที่จะเป็น แกนกลางในการไปไกล่เกลี่ยกับพี่น้องชาวประมงในเรื่องของ การรื้อถอนนะครับ ขอ ขอเวลา เก้าสิบ วันนะครับ ก็ปรากฏว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ย ไม่สามารถตกลงกันได้นะครับ เมื่อไม่สามารถตกลงกันได้เนี่ย ประมงกับเจ้าท่าเนี่ย ก็ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ เพื่อที่จะให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามที่ เราได้มีการวางแผนไว้แต่แรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า มาถึงตรงนี้ท่านยังคงเข้าใจว่าการแก้ไขปัญหานี่นะครับ เป้าหมายเดียวกันก็คือการ รื้อถอนโพงพางที่ผิดกฎหมายออก แต่ว่าใช้วิธีการแตกต่างกัน นะครับ ทีนี้หลังจากที่ ทาง ประมงทางเจ้าท่าได้ไปแจ้งความเนี่ยนะครับ ก็ ผมมีโอกาสได้ ชี้แจง กับสื่อไป วันหนึ่งวันนั้นจำได้วันที่สมัครสวครั้งแรกวันแรกที่อำเภอเมืองนะครับว่า จังหวัดเองเนี่ยนะครับ ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายในการแก้ไขปัญหานะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ก็ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะ ให้กำลังของเจ้าหน้าที่ไปปะทะกับชาวบ้านนะครับ เราเลยใช้วิธีการช่องทางของกระบวนการยุติธรรม แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้ในระดับนโยบายเนี่ยได้ พิจารณาดูแลในเรื่องผลกระทบ ผมก็ได้ทำหนังสือนะครับในนามของจังหวัดเนี่ยกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ปลัดกระทรวงทั้งสองกระทรวง อธิบดีกรมประมง อธิบดีกรมเจ้าท่านะครับ ใจความโดยสรุปก็คือว่า หนึ่งเนี่ย ให้ ดำเนินการบังคับใช้กฎหมาย โดยเคร่งครัดนะครับ ประการที่สองเนี่ยนะ ขอได้โปรดพิจารณาเรื่องของ เอ่อการดูแลผลกระทบ ที่อาจจะเกิดขึ้นควบคู่กันไป เป้าหมายของพวกเราคือต้องการแก้ไขปัญหาแล้วคือให้มันจบ ให้มันจบจริงๆให้มันยั่งยืนนะครับ ก็ก็เข้าใจกันนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเมื่อ วันเสาร์ ที่ผ่านมานะครับ เจ้าที่ตำรวจน้ำก็ไปพบ ผู้ที่ทำการประมงโดยผิดกฎหมายสองรายนะครับ เป็นการกระทำความผิดซึ่งหน้าเนี่ยก็ดำเนินการ จับกุมนะครับนำเข้าสู่กระบวนการนะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็มีกลุ่มชาวประมงโพงพางเนี่ยนะครับ ให้ออกมาทำการ ปิดท่าแพขนานยนต์นะครับ แล้วก็ ให้เรียกร้องให้ผู้ว่าการลงไปพบผมบอกว่า ผมไม่ไปพบกับกลุ่มคนที่ กลุ่มใหญ่นะครับเพราะว่าร้อยคนคุยร้อยร้อยเรื่องไม่จบนะครับ เลยมอบหมายให้ท่านรองเสวตท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ท่านประมงจังหวัดเนี่ยเป็นต้นเนี่ยนะครับ แล้วก็บอกว่าก็ไม่ต้องไปคุยกับ ผู้ที่ประท้วงนะครับให้เขาส่งตัวแทนมา เขาก็ส่งตัวแทนมานะครับ ก็พูดคุยตกลงกันเงื่อนไขข้อที่หนึ่งคือประกันคน ก็ประกันไปนะครับ สอง ประกันเรือนะครับก็ได้เร่งรัดให้การประกันไปนะครับ ส่วนเรื่องของการกระทำที่ผิดกฎหมายเนี่ย มันก็ยังเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับไม่มีใครจะไป ไปบอกให้ทำได้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ เขาก็ยังยืนยันที่จะให้ ผู้ว่าลงไปผมบอกว่าถ้าอยากพบผู้ว่าก็ให้ส่งตัวแทนมาผม ผมคุยด้วยแต่ว่าให้ผมไปผมก็ไม่ไป นะครับเพราะถือว่า คุยกันแล้วนะครับตกลงกันแล้ว คนที่เป็นผู้แทนมาเนี่ยเขาก็พอใจนะครับ ก็จนถึงกลางคืนนะครับ เขาบอกว่า ถ้ามาก็มานะครับผมก็รออยู่นะครับ แต่ได้ผมลงไปพบ ไม่ลงไปเพราะว่ายังไงก็คุยไม่รู้เรื่องหรอกครับไปคุยกับคนเยอะๆเลย นะ ย้อนกลับมานิดตอนเย็นนะครับ ในการเตรียมการดำเนินการต่อผู้ที่ ประท้วงปิดท่าแพเนี่ยนะครับทางตำรวจก็ได้ออกประกาศห้ามการชุมนุม แล้วก็ให้เลิกชุมนุมในตอนเย็นวันนั้นนะครับ ปรากฏว่าก็ยังไม่เลิก ถึงตอนกลางคืนเนี่ยนะครับทางฝ่ายผู้ชุมนุมก็ยัง ตกลงกันได้ ไม่ไม่เป็นเสร็จทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่ก็อยากจะมาพบส่วนหนึ่งเนี่ย บอกให้ผู้ว่าลงไปนะครับผมก็ยืนยันเหมือนเดิมถ้าอยากจะคุยก็ให้มาถ้าไม่มาก็ไม่ต้องคุยนะครับ สุดท้ายก็เลยบอกกับทาง ผู้ที่ประสานงานไปว่า ถ้างั้นพรุ่งนี้เนี่ยผมให้เวลาแค่เก้าโมงนะครับ ถ้าไม่มาก็ไม่คุยด้วยแล้ว นะครับ ผมก็กลับพักผ่อนเช้าขึ้นมา ก็นัดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดท่านรองเสวต ยาลำพันธ์มานั่ง กันที่ห้องทำงานนะครับ กล่าวว่าถ้า ถ้าไม่เลิกเนี่ย จะร้องศาลเพื่อที่จะให้ศาลสั่งสลายการชุมนุม แต่ปรากฏว่าสัก แปดโมงในอำเภอวันนั้นใกล้ๆแปดโมง ท่านนายอำเภอก็โทรมาหาบอกว่าเขายอมเปิดให้รถ ลงแพแล้วนะครับ เราขอพบผู้ว่าผมบอกก็ได้มาดินะครับ ก็มาขอนะครับ ก็นั่งคุยกันในห้องนะครับ ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า เรื่องประกันคนประกันเรือเนี่ยก็ได้ไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของ การที่จะไปอนุญาตในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายนี่ใครก็อนุญาตไม่ได้ นะครับ เขาก็มีประเด็นเพิ่มเติมมาในเรื่องของ เอ่อการที่ให้ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็คือเจ้าท่าเนี่ย กำหนดร่องน้ำให้ชัดเจนนะครับก็ได้บอกเจ้าท่าไปว่า ก็ไปทำให้มันชัดเจนในการวางแนวร่องอะไรต่างๆแล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ เสนอในเรื่องของ เอ่อการที่จะขอทำเมื่อจัดระเบียบแล้วเนี่ยนะครับจัดระเบียบแล้วเนี่ยขอทำเขตประมงพิเศษนะผมก็บอกว่านี่ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของจังหวัด แต่ว่าเราก็จะนำเสนอไปในเชิงนโยบายรวมทั้งประเด็นอื่นๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่ม ชาวประมงก็กลับไป แล้วก็ จน เหตุการณ์เมื่อวานนะครับความจริงผมรู้แต่เมื่อวานซืนแล้ว นะครับ ไม่ใช่ไม่รู้รู้แต่เมื่อวานซืนแล้วนะครับ ก็อธิบายเข้าไปแล้วว่าเออจังหวัดก็ทำอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าละเว้นกันนะครับแต่ว่า วิธีการมันไม่เหมือนกันจริงก็อยากจะจะชี้แจง ข้อเท็จจริงให้ฟังตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละครับนะ ท่านจะได้มีข่าวต่อเนื่องแต่ว่า เนื่องจากว่าเมื่อวานผมติดภารกิจอยู่กับ ท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้า จนเย็นนะครับท่านลงมาปฏิบัติภารกิจใน สามจังหวัดและก็สี่อำเภอในเรื่องของ การดูแลพื้นที่นะครับ นี่เมื่อคืนเลย โทรไปบอกประชาสัมพันธ์จังหวัดว่า ให้นัดพี่น้องสื่อมาหน่อยเนี่ยผมจะ ชี้แจงให้ฟังว่า กระบวนการทำงานเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็อยากจะเรียนว่านะครับ ผมเนี่ย เกิดที่นี่นะครับโตที่นี่ เรียนหนังสือเนี่ย ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดก็อยู่ที่นี่นะครับไปอยู่กรุงเทพแค่สามปีตอนเรียนปริญญาตรีนะครับ แล้วก็ทำงานมาเนี่ย ตั้งแต่เป็น ปลัดอำเภอ นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา มาตลอดนะครับจน มอบหน้าที่ความรับผิดชอบให้ เพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ จนหลังสุดเนี่ย ก็ได้รับพระกรุณานะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ดำรงตำแหน่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ย ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดที่ที่นี่นะครับ เหตุที่เป็นอย่างนี้เนื่องจากว่าการทำงานมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย เรายึดมั่นในข้อกฎหมาย ยึดมั่นใน ระเบียบนะครับ ในการทำหน้าที่ ข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่า จะดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ย ประมาณเดือนกุมภานะครับผมจำวันที่ไม่ได้แต่เล่าให้ฟังได้หมดเพราะว่า ทำเองอยู่โดยตลอดนะครับ ก็ได้มีการเชิญ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ รองผู้ว่าจังหวัดที่ดูแลเรื่องความมั่นคงในการจังหวัด ภูธรจังหวัดตอนนั้นผู้การติดภารกิจไม่ได้เข้า มามอบ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับประมงเจ้าท่า ศรชลนะครับซึ่ง มีหน้าที่ในการดูแล ในเรื่องของ ร่องน้ำลำน้ำ เครื่องมือเครื่องไม้ ในการทำประมง ที่ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับ ก็ได้พูดคุยกัน หลายประเด็นนะครับว่า เราจะแก้อย่างไรให้มันยั่งยืนแล้วก็ ดูแลเรื่องผลกระทบ ด้านต่างๆไว้ในคราวเดียวกันนะครับ ก็คุยกันถึงว่า สมัยในอดีตเนี่ย เคยมีการรื้อไปสองครั้งนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็กลับมาเหมือนเดิม นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ก็กระทบกับท่านกันนะครับ กับ กลุ่มที่ทำโพงพางผิดกฎหมายเนี่ยนะครับ ท่านอัยการจังหวัดเลย แนะนำกันว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ ให้มีระบบในการแก้ไขปัญหา ให้ยั่งยืนเนี่ยนะครับ แล้วก็ ลดผลกระทบ ในเรื่องของการ ปะทะกันที่อาจจะมีการ บาดเจ็บหรือว่าอาจจะมีการไป ปิดถนนปิดอะไรต่างๆตามมาเนี่ยนะครับ